สวัสดีครับ GM Artto มาอีกแล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมมีของเก่ากลับมาขาย ก็ น่าจะเป็นของที่คนรอๆอยู่เยอะมากๆเหมือนเดิม นั่นก็คือหัวเมกะเกิลนั่นเองนะครับ โดยจะมาเหมือนเดิมเลยก็คืออยู่ในกล่องโทเค็นนะครับ เราสามารถไปซื้อได้ราคา 25 เพชรนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ไปจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นั่นเอง ของอื่นๆในกล่องนะครับ ก็จะมีเซต ปีใหม่ผู้ชายเซตปีใหม่ผู้หญิงนะครับ ของปี 2019 นะครับ เซตนี้เทพีสีชมพู แล้วก็มีเทพีสีฟ้าด้วย ให้ดูสีชมพูอย่างเดียวแล้วกันนี่ ชอบเป็นชุดที่ <laughs> เป็นหนึ่งในชุดที่ชอบนะนี่ และของดีของเด็ดที่ทุกคนรอคอยอยู่ก็คือนี่ ชุดเมกะเกิลนั่นเองนะครับ ชุดเมกะเกิลวันนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม พี่รู้ว่าเราไม่ค่อยสนใจชุดเท่าไหร่ แต่ว่าเราสนใจทรงผมนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันน่ารัก สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ใครที่พลาดไปก็ 20 มกราถึง 3 กุมภาพันธ์ 25 เพชรนะครับ ถ้าดวงดี ถ้าดวงไม่ดีก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น token box อะเพราะฉะนั้นยังไงก็มีการันตีนะ ใครที่อยากได้หัวอันนี้ก็พลาดไม่ได้แล้ว อุตส่าห์กลับมาให้แล้วไปจัดกัน นี่ จบแล้วคลิปวันนี้เร็วมากๆ แวะมาบอกเฉยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืม ถ้าเกิดอยากให้อะไรกลับเข้ามาเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้ แต่ความจริงพี่ก็เห็นหมดแล้ว แต่ว่ามาคอมเมนต์ไว้อีกทีนึงเผื่อ จะแบบอันนี้มีคนอยากได้กลับมาเยอะจังเลยนะ ก็จะเอากลับมาให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าอะไรเป็นของ rare หรือว่าไม่ใช่ของ rare เชิญไปดู YouTube ตอนที่ 99 ได้ จะได้ไม่ต้องมาขอของ rare กลับมา เพราะว่าถึงน้องขอของ rare กลับมาพี่ก็ไม่เอามาให้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย